ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เคาน์เตอร์สไตล์ CSGO อีกเช่นเคย จากคลิปที่แล้วเนี่ยคือเราได้ rank มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็อดใจไม่ได้ที่เราจะต้อง กดดู Overwatch นะฮะซึ่ง มีคนเคยขอไว้ผมเคยเห็นคอมเมนต์อยู่ <laughs> แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นคอมเมนต์ของคลิปไหนนะฮะมีคนขออยู่ว่าพี่ถ้าพี่ไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์เนี่ยอย่างน้อยพี่ทำ Overwatch ให้ดูก็ยังดีอ่ะโอเควันนี้เราได้ rank คืนมาแล้วมันก็จะได้ดู Overwatch กันสักที เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูคนแรกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า The Suspect คนนี้เนี่ย เขาจะมีของ ให้เราได้เชยชมกันหรือเปล่า ตอนนี้ต้องรอสักครู่นะเพราะว่ากำลังอุ่นเครื่องกันอยู่นะครับ ดูมันก็ยังไม่มีพิษมีภัยสักเท่าไหร่ แต่ต้องดูต่อไป นั่นแน่ มีเล่นฮะมีเล่น กอเลยได้ไหมเนี่ย เห็นมันไม่นี่สักทีหนึ่งขออนุญาตกอ ถามว่ากอยังไงกดชิป F2 นะฮะ ชิป F2 เปิดชิป F2 ปิด เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง วอนเต็ดปะเนี่ยฮะยิงตรงกลางกระสุนโค้งขึ้นข้างบน เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ นี่เดี๋ยวมีคนนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง เฮ้ย วอนเต็ดมาเองฮะจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมไม่ใช่จอห์นวิกได้ยังไง โอ้โหยิงตรงกลางกระสุนโค้งขึ้นข้างบน ต้องบอก อีกแล้วอ่ะมันทำอีกแล้วดูดิ เฮ้ย โอ้โห ไปกอดใครมาวะเนี่ย ชีวิต ท่านผู้ชมครับและนี่คือเคาน์เตอร์ในปลายปี 2020 นะฮะ ยังไม่ทันเข้า 21 เลยครับดูฮะ อะไรวะเนี่ย คือฝั่งนู้นนี่คือเขายืนกันนิ่งแล้วคือแบบไม่เล่นแล้วอ่ะ คือเจออย่างนี้เป็นผมก็ไม่เล่นอ่ะผมกดออกเลยนะ <laughs> วันเต็ดมาเองฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมได้ชื่อคลิป <laughs> โอ้โห มันไม่พยักร้ายกระสุนโค้ง <laughs> คือโผล่ไม่ได้เลยครับดูดิ โผล่เป็นแตกโผล่เป็นแตกเลย มันเดินชิวมากเลยนะผู้ชมดูนะ คือถ้าตัวไหนผ่านเข้าไปหน้าจอเมื่อไหร่นี่คือแบบ อยากได้คิดว่าจะมีชีวิตรอดกลับมา นี่ฮะ AK กระสุนโค้ง ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยฝั่งนู้นผมบอกเลย เอ็ดทุกตา ฆ่าไป17แล้ว นั่นแน่ เฮ้ยยาเจ้ยโอ้โห แม่งยิงตั้งนานหันมาสวนเม็ดเดียว โอ้ยกูละสงสาร ไอ้ขนาดปาระเบิดยังโค้งโอ้ my god เพียงแค่เสี้ยววิเท่านั้นนะที่ กระสุนมันแบบสะบัดขึ้นไป ผมบอกเลยตาเปล่านี่ไม่สามารถดูได้โอ้โหหมุนอีกแล้ว ธรรมดากูก็ปวดหัวอยู่แล้วนะยังจะหมุนอีกเหรอมันกดดูแผนที่ยังไงวะเนี่ยแม่งเอ๋ยไม่งั้นท่านผู้ชมจะปวดหัวไงไม่ใช่ผมหรอกว่ากด control นะฮะ กด control ดูได้ suspect เป็นหมายเลข3นะครับนี่ฮะมันเดินมาตรงฐานเกิด นั่นแหละครับ เพราะว่ายังไงท่านผู้ชมเนี่ย คือถ้าผมไม่เปิด control เป็น map ใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมันก็จะก้มหน้าแล้วพอมันก้มหน้าเนี่ยท่านผู้ชมดูก็บางทีบางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะปวดหัวขั้นรุนแรงได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะให้ท่านผู้ชมดูเป็นแบบใหญ่นะครับแล้วก็เนี่ยฮะกำลังวิ่งจาก CT ขึ้นมาตรง High Mid นะครับผม แต่มันก็กำลังเดินเข้าไปใน tunnel นะฮะสังเกตเลข3นะ The Suspect คือหมายเลข3นะครับนี่ฮะอยู่ใน tunnel แล้วฮะกำลังจะออกข้างหน้านะครับนี่ โอ้โห เนี่ยแล้วมันก็วิ่งต่อนะฮะขึ้นมาตรง T-base นะมีคนแอบอยู่ตรงซอกนี้คนหนึ่งอะโอ้โห <laughs> มันเก็บหมดจริงๆอะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมลองดูแบบมันหมุนสักตาหนึ่งแล้วกันนะ ท่านผู้ชมจะรู้ว่ามัน <coughs> จะได้รู้ว่าผมเปิดแผนที่ให้ดูแหละดีแล้วจริง เพราะยังไงซูมไปอย่างนี้มันก็ดูไม่ทันอยู่นะจังหวะที่มันยิงแล้วเรากดแผนที่ใหญ่นะฮะแล้วก็ดูบรรยากาศแบบรอบๆดีกว่า แล้วก็เหลือ ฝั่งโจรนะครับเหลืออยู่คนเดียวนะแล้วเพื่อนมันก็เก็บไป แล้วก็ <laughs> จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนแรกนะครับผมโอ้โหคนนี้ที่ผมบอกเลยว่าหลักฐานชัดเจนให้เลยทุกอย่าง <laughs> โอเคระหว่างที่มันยังไม่ขึ้นโอเวอร์มาให้เราดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปเป็นคนที่2เลยแล้วกัน อ่ะมาแล้วโหลดแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเคใช้เวลาไม่นานนะฮะแล้วก็โหลดคนที่2เสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะเข้าชมคนที่2นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคไปดูคนที่2กันเลยครับนัดทูอีกแล้ว แม่นอยู่ถือว่าแม่นอยู่นะคนนี้ ใช้ได้เลย แตกต่างจากคนเมื่อกี้นะครับ ก็เก่งแหละ อาจจะเก่ง เกือบเอ็ด เก็บไป4ยังมันอาจจะยังไม่ชัดมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราต้องดูกันต่อไปนะฮะ แต่ผมว่า เก่งแหละคนเนี้ยผมคิดว่าเก่ง เก่งแหละ จริง timing เสียก็มีบ้างแหละนะ โอ้โห โหดสุดๆโดดดึงๆไป A short ถือปืน M4 ขึ้นมา ถือมีดถือปืนโดดถือมีดโดดถือปืนถือโดดถือโดด <laughs> อะไรถือโดดอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็เป็นได้ หรืออาจจะเก่งจริง เฮ้ย โหดมาก ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย มันเก่งแล้วเปล่าเราปวดขี้อะไร เดินมาลองแล้วฮะจังหวะนี้ต้องดูว่าเขายิงดักหรือเปล่าต้องรอดูนะยิงดักก็คือโผล่ครึ่งตัวแตกอะไรมาเนี่ยนี่ต้องรอดู เอ้ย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  เฮ้ยผมว่า น่าจะมีของนะจากความรู้สึกส่วนตัว จากที่ผมไปดูคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อตะกี้เนี่ยผมว่า มันจะมีฉากหนึ่งที่เขายิงไป4ตัวตรง A ลองเนี่ยคือจากที่ผมดูนะ คือเหมือนกับเขา รู้อยู่แล้ว นะครับว่ามี แล้วเวลาเขายิงเนี่ยเขาจะยิงดักก่อนที่ตัวจะโผล่ออกมาด้วยซ้ำนะฮะในจังหวะของ A ลองเนี่ยคือผมไม่แน่ใจเรื่องโปรแกรมช่วยเล็งนะครับแต่ว่าเรื่องโปรแกรมช่วยมองเนี่ยผมว่าน่าจะมี นะครับผมส่วนอย่างอื่นนี่อันนี้ก็ไม่เห็นนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีช่วยมองอยู่แต่ถ้าผม วิเคราะห์ผิดพลาดอะไรยังไงก็ขออภัยไปนะตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเนี่ยครับมีอะไรติดตามต่อขอติดตามกันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้รักทุกคนครับอย่าลืม
เก้าอี้นะจ๊ะ